นี่คือจอมยุทธเด้อืมเบื้องหลังคนนั้นบ่ธรรมดาเด้แต่ตุ้มบักหอยคันอืมแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
รีวิวบ้านพักเขาใหญ่พูลวิลล่า ราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทต่อคืนเท่านั้น มาดูกัน มีห้องครัวใหญ่ๆ เอาไว้ทำอาหารกินด้วย ไปกันต่อ มีโต๊ะพูลเอาไว้เล่นด้วย ไปกันต่อ มีห้องนั่งเล่นเอาไว้ร้องคาราโอเกะกันด้วย ไปกันต่อ นอกจากบ้านหลังนี้แล้ว ยังมีอีกหลังด้วยนะ ไปกันต่อ
แอบกระซิบว่าตุลาพฤศจิกาธันวามีห้องว่างนะ
ช่วงเดือน ยัง มีสระว่ายน้ำด้วย ไปกันต่อ บ้านพักหลังที่สอง ไปกันต่อ ห้องนอนสวีทพอแยกออกมาจากหลังใหญ่ ไปกันต่อ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะจ๊ะชั้นดาดฟ้าจะเป็นยังไง ไปดูกัน
โปรโมชั่นสุดคุ้มแค่โทรจองผ่านเบอร์นี้ฟรีอาหารเช้าด้วยนะจ๊ะ
ชั้นบนมีทั้งอ่างจากุชี่ แล้วก็ที่นั่งกินชิวๆ สบายสบาย
ส่วนตัวคือชอบมุมนี้มาก ห้องนอนหลังใหญ่มีด้วยกันสามห้อง ส่วนห้อง